ใครเอาไม้ตัวนี้มาโยมใครถือไม้ตัวนี้มาเนี่ยมันอยู่ไม้กองในการน่ะ
ปะ กา
ปฏิทาโหนติ มีปัญญาทุกท่านณโอกาสบัดนี้ แล้วมันไม่ได้เข้ามือ จริงๆแล้ว ท่านพระแม่น จำมากๆไปด้วย กำหนดรู้ลมด้วย เงือก แต่ใจเรากลับเป็นใจพระ ว่าสรีระของภิกษุรูปใด จะทำบาป และสุดท้าย โยมเนี่ยอย่างต่ำก็เทวดา
นะครับผม
ขยับอะไรให้โยมฟังหน่อย
อ๋อ
แก้ง่วงง่วง
แก้ง่วงเนาะเราชีวิตแสน โยม โปรดเมตตาอาตมา ทั้งสององค์
ห้าแก่หยอกหลาน
ออกหลาน
หกแก่ สุข
แก่ สุข
เจ็ดแก่สนา เอาไกลๆไว้
แถวบ้านเราโน่นแล้ว
แก่ที่เจ็ด
เป็นยังไง
ผ้ากฐินเป็นผึงอยู่บนไม้สะดึง
ไม้สะดึงหมายถึงไม้
ก็เป็นไม้ผึง
อ๋อ
พระภิกษุเมืองปาฐะ
อ๋อมาไกล
สามรูป
ครับผม
ซ้อนนอกที่พาดบา สังคติ
ครับ ผม
พอมาเฝ้า เจ้าพระพุทธเจ้าก็
กี่ครั้งได้ล่ะ
แล้ววัดเนี่ยปีหนึ่งครั้งเดียว
อ๋อ เดียวเท่านั้น
เหมือน
ครับ
ถ้ามีต้นไม้ จะมีใบมียอดเท่า
ครับผม อุ้ยไอเราก็คิดไป ธนาคารดอกมันจะออกเนี่ย
แล้วหวยเนี่ยมันมาสามตัว
มันมายัง
เนี่ยมีเวลาตะน้อย
อืม
ผมไปดูงานแล้ว
ครับ
ช่วยกันออกก่อเป็นสร้างเป็นกอง ก็พลัง กฐินชนิดนี้เนี่ย นะปาจิตตี
แสดงว่ารู้จริง
อ้าว ละผ้าก่อนถึงจะสะบัดตก
ครับ
นิมนต์เขาแล้ว
โอ้
เมื่อรับ ยกนิมนต์ด้วยโภโภโภชนะหรือโภได้เพราะวินัยบางเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
พระกำลังนั่งฉัน
อ๋อ
เกิดโยสงฆ์
อ๋ออ๋อ
ก็จะ เป็นของพระที่มีพันเป็นอาคันตุกะ
โอ้
แต่ถ้าเกิด พัดนี้
ใจ โยมจะทำบุญ กฐิน กันหน่อย ในยามหรือว่าจะใส่ ในคาน ถ้าสองส่วนเหรอ
ครับ
อืม
ลงมาก็เหลือกายกับ
อืมอืม
ทีนี้ร่างกายเราไม่ใช่ไหม
ครับ
มันแก่และสุดท้ายแล้ว
ไปจิตบริสุทธิ์ไปไหนครับ
เข้านิพพาน
นิพพานนี้แปลว่าที่เย็นที่สงบ
เอออันนี้ว่าอนะ ตักขยาน แปลว่าอย่า ลึกชาติหาที่สุดได้กายเปรียบเสมือนดังกัน
อ๋อ
เปรียบเสมือนคนอยู่ในเรือน
คนอยู่ในเรือน
ก็วางในกายกายคนอื่นในวัตถุในทรัพย์สินเงินทอง
ครับ
เมื่อ
มีสักอย่างเลยทีเดียว
ผัวเมียลูกหลาน แค่
โอ้ยแค่เชิงตะกอน
ใช้ขอให้เป็นเจ้าเจ้าแผ่นดินขอให้มีสวยขอให้รวยทรัพย์นับวิชาขอให้มีโลกนี้ไป
เป็นเพราะ
บุญมันเป็นมิตรแท้มันตามติดไปทุกชาติ
ครับ
ก็ต้องอาศัยบุญ
เป็นอย่างนั้น
เป็นพระราชาในความเป็นพระราชานั้น
ครับ
พระชาติที่เกิดเป็นนาบาล
โอ้นาย นี่นะ
ติ
เสียเหลือเกิน
หากบุญหย่อนลงมายังไม่ ผ่านจะได้เกิดเป็นจักรพรรดิอีกห้าหกชั้นนั่นแหละจาตุ ราชิกา
โอ
ตาวะติงสามาตุสิตา
้ โหสบายใจ Thailand
อุ้ยส่วนใหญ่มี
ครับ
เขาวัดรู้ไหมเล่า
วัดยัง
ใครมีทรัพย์ โกรธขึ้นไปเขาเรียกเศรษฐีในคฤหาสน์มหาเศรษฐีไม่ไปเกิด
ไป
ก็เพราะเรา เข้าไว้นั่นเอง อัน
ครับ
ได้ยินได้ฟังแกเป็นฉลาด
เป็นคน
แกก็นึกว่าลำพังเราจะทอดกฐินคนเดียว
ขามนะ
ถ้าเป็นใบมันก็คงจะขันแย่เนาะ
ครับ
มันคงจะต้อง
สรู้เป็นพุทธเจ้ากับเขา
โหตั้งแรงอธิใหญ่เกิดโกลาหลเรื่องลือกันว่ามีคนยกให้
ให้หมด
พระอินทร์แปลงลงมาเป็นพราหมณ์ขอเมียคือพระนางมัตสีก็ยกให้
ไม่เหลืออะไรเลย
มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย
มีร้อยทำหมดเลย
ถือว่าทุกคนเป็นเจ้าภาพทอดกฐินด้วยกันทั้งหมด
เป็นบุญนะคุณโยมจะได้พึ่งพาอาณาโลกเรานี้ก็เหมือนดังโรนางนะเหมือนกันทุกคนนะว่าหมู่ชนพานนะดอกนา จึงลง อันความหล่อนะพระก็เปรียบเป็นทรัพย์ อันความสวยนะพระ เอ่ย
สามารถรักษาศีลได้มันก็ทำลายความโกรธ และวันนี้โยมมาฟังพระเทศพระก็ชี้เหตุ มีพระธรรมคำสอน ฐานอยู่ในใจเราเคารพพระสงฆ์ ถือนี่แหละโยม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จะไปฟังเทศน์อีกแล้วล่ะ เทศน์นี้ตามไปนะ เดี๋ยวเจ้าวาดขึ้นประมาณสามสิบนาทีคุณวิ
คัก นั่งล้านถ้ำกับนั่งเปียงเดียว ตอนนี้พระ
ว่าถ่ายทอดหลายขึ้น ทั้งร้อยห้าทั้งร้อย เกิดมาเป็นพัดเกิดมาเป็นนู่นเป็นนี่มีโยมไม่สาธุเอาล่ะ ใบตองก็เอาไปห่อข้าวต้ม แต่เปล่าก็เอามา เมื่อตนยังอยู่เรียกว่าของกู ยังมีบุญอยู่ยังมีโอกาสสร้างแม่ใบไม่ได้ไปนะตามมาจากท่าลี่ ไม่ได้ยักบาทที่ ห้าที่หก อย่าลืมวันที่เจ็ดนะโยมเด้อเจ็ดแปดสอดแจ้งเนี่ย คือไม่หวังว่าโยมจะได้ฟังบรรลุธรรมหรอก หวังว่า ให้งานมันเกิด บุญกฐินนี่ มันไม่มีรถอ่ะสมัยก่อนไม่มีรถไถ แท็กมีแต่เกวียน เห็นไหมใต้ใต้บ้านใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้านก็มีตะพานมีน้ำ ฝังไว้ในน้ำ เป็นจระเข้เฝ้าทรัพย์สมบัติเจ้าของ เอาสมัยก่อนไม่เป็นอย่างนี้หรอกโยมมันไม่เป็นแบบธงแบบนี้หรอก เป็นกระดาษธรรมดาเนี่ยผ้าธรรมดาเราเนี่ย ก็เลยเอาพวกดินสอผ้าโดนก้านคอตายแล้ว ก็เลยจับไก่ไป ฆ่าเลย เพราะนั่นคือเนี่ย อาตมาไม่กล้า อาจารย์บอกจะอย่าไปฉันนะมันผิดอาบัติพอดีวันนั้นเราพรรษานะเรียนเรียนเรื่องนี้คิดดี เฮือกสุดคือว่า ไฟดีคิดดีก็เลยไปเกิดบนสุคติสวรรค์ เนี่ย วันหนึ่งคงจะ ชาตินี้ไม่ได้ มันอาจจะไม่สมชาติหน้าก็ ตายแล้วเกิดมาทำใหม่ ในหลวงของเราในหลวงรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงเราเนี่ย สร้าง ทศพิธราชธรรม นะ ถอยออกถอยหลังออกกุดกุด คนใน ก็เสียไม่ได้ก็ต้องนั่งพระองค์ท่านนั่งสมาธิ นาน ใหญ่ๆ น้ำใหญ่ๆก็คือออกมาจากด้วย วิริยะบารมีเนี่ย เพียงพระองค์ท่านเราทำ จากวัดที่ไม่ไม่ใครรู้จักมาเรื่อยๆจน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น ปีตวิมังสาเนี่ย วิริยะคือความระยอม ฉันทะพอใจสิ่งบุก จะไปฆ่าตัวตาย ท้ายก็คือพ่อ พ่อก็จะ ขายของกันทำอะไรโยม แกมาเนาะแกมาเนาะเขาแปลความหมายโยมก็ โยมแม่ครัว ส่งข้าวบอก โอ้ยอาจารย์คือแปลว่าการย้ายบ้านใหม่ ย้ายบ้านใหม่เพราะว่าร่างเก่าเนี่ยบ้านเก่ามันผุพังแล้ว เรือมันรั่วกัน ฟิตน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่ออกนี่คือการคือการตายนะเพียรเพียรตั้งแต่เด็ก วัยเด็กเด็ก สือ วัยกำลังทำงานเก็บเงินหาเงินปรับทุ้มก็ได้ถ้าเกิดไม่น้อยใส่กับเสียงแหลมๆหน่อย ถ้าเอาผู้อุ้ยใส่กับ หน่อยแต่อาตมาเนี่ยไม่ต้องใส่พุ่มอาตมาไม่เป็นเบาหวานหรอกคือพยายามซอฟตัวเอง กินน้ำเปล่าๆกินน้ำมะนาวกินอะไรต่างๆก็สวดมนต์ดึงสายน้ำข้าวทำโรงทาน จานเนี่ยปูเสื่อปูสัตว์ อันนี้มวล กดดันไม่มีปูนไม่มีก้อนหิน เครื่องส่งสถานีตอนนั้นอันแรกอะ แสนยอม อันนู่นน่าห้องแอร์อย่างดีเลย ไม่เป็น เห็นอาจารย์มาเยี่ยมอาจารย์ทวีเด้ออย่าให้ใครมาเยี่ยมข้าพเจ้าเด้อสาธุ แล้วก็แบบมีสติเด้อ ไม่ใช่แบบมีตีหนึ่ง ไปตีหนึ่งแล้วเทศ
ไม่สบายจังเลยป่วยแห้งๆก็สิบ่ไปหาหมอดอก เดี๋ยวบ่ฮู้จักบ่ฮู้เมียพูนแต่อำเภอวังน้ำเย็นแม่ออก อยู่เลาะจันทน์ติดเขตจันทน์ มามาเทศอยู่บ้านศรีสังวาลนี่ตอนทุ่มหนึ่ง นั่งไปนั่งมาจะ ลงมา หมดแม่จุ๋มแม่นะ อาจารย์อย่าได้อย่างนี้เด้อ พี่หลอกเลยพี่หลอก ผู้ใดนอนอยู่รับรองว่าบ่กล้าทอดกฐินละสองเทีย โยมเพราะฉะนั้นโยมจองผู้ละใบสองใบ เออแล้วก็ลุกไปใช้กันเทศหลายๆบัดนี้แล้ววัดสิกลายเป็นกำพร้าบ่มีมานอน มาอ่อนซ่อนแต่ท่ายกท่ายีกาสิไลงัวเข้าไปเลี้ยงเพิ่นว่าอยู่ดอก อีหยังนอยอยู่แถวสกล ลืมซื้อแล้วหลวงตาอีหยังน้อเราไปบิณฑบาต บัดพอดีมื้อนั้นวันนี้ ผู้แม่ บ้าน ลูกสาวแม่ อันเจ้าอันได้เอา มันสิหนีเมียบ้านก็ย่านหมู่ว่าสินอนเทิงโซฟาก็ย่าน ท่วง ลงไปนอนอยู่คุณก็ดึงไว้ นี่ยังหลายอยู่เด้อแม่ออกเด้อ ยังอยู่สี่ล้านกว่าพุ่นเด้อ คือจังในบทที่เพิ่นสิให้พรมื้ออื่นนี่ บทพรบทนี่ก็บ่ได้ให้ทั่วไปเด้ บ่ได้โอ้ตาหลับนอนแม่ออกเอ้ยจะแม่นตัดสะอ่อน มานั่งไปนำ หาลางเทียก็หันหลังมาแล้ว แต่อาจารย์ไปพักอยู่กุฏิ ไปพักอยู่ซะก่อน ไปพัก กี่พี่ที่อันนี่ เลียไล่เฮาเพิ่นว่าพากันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเซ้ยแม่มื้อเช้านี่แม่เอาพวกเจ้านั่งกินนี่บ่มีเด้ มันพ่อพระสวดแล้วย่างออกมาสิมาขึ้นรถโยมสิมาส่งเห็นหลายหลาย หาลางเทียตัวฮอด บ่ได้ตัวแต่คนเด้ กระดูกเต้นกระดูกเต้นเพิ่นว่า นี่เราไปบางบ้าน นั่งไปนั่งมาปวดหลัง ได้ เปลี่ยนกันหมูบเด้อแม่ออกเด้อ แต่ว่าขอร้องว่าเวลานอน แม่นพระว่าโพดพระก็เลยว่าสั่น เอาว่าอะระหังนำพระเด้ออะระหัง เพิ่นก็หมาใส่อยู่บ่แม่ออก โอ้ยเว้ามาแต่ขี้เดียดเนาะเอาหากไปบ่นี่แม่ ที่เพิ่งได้ ก็มีก็บ่พอสิเป็นที่ได้ ก็ตอนนี้ตอนที่เฮากำลังสิสิ้นใจกันยัง
สาธุ